อ่านอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อ Think Again อะเห็นในเน็ตเขาแนะนำให้อ่าน ลองอ่านปะ
ไม่อ่ะ อ่านแต่วรรณกรรม อย่างมุราคามิอ่ะ นักเขียนญี่ปุ่นที่มีความธรรมดา แต่ทว่าประหลาด สวยงาม ลึกซึ้ง จนบางคนก็เข้าไม่ถึง
ทำไมเร็ว หนังสือของมูราคามิถูกแปลไปกว่า ห้าสิบ ภาษา และเป็นหนังสือเบสต์เซลเลอร์ในร้านหนังสือทั่วโลก
รู้ปะเนี่ย
ใดๆในโลกล้วนป๊อป
ใหม่จัดเลย ดอยคำ ไอซ์ป๊อป จะออกแบบหวานแล้วเย็นมันแบบเต็มรสผลไม้แท้ แช่ freeze ก่อนอย่าลืม ฉีกแล้วป๊อป ขายที่ชั้นน้ำผลไม้นะอย่าเดินเลยนะ มาใหม่มาใหม่ Freeze ความสุขครับ Pop ความสดชื่นนะครับ ไอซ์ป๊อปครับ